ราชาอาเธอร์และตำนานแห่งเอ็กคาลิเบอร์ กำเนิดราชาอาเธอร์ เริ่มเรื่องด้วยฉากหมอกคลุมป่าแห่งบรินชายหนุ่มที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างสามัญชน ชื่อว่าอาเธอร์ได้รับคำทำนายจากเมอร์ลินนักเวทผู้ลึกลับว่าเขาคือผู้ถูกลิขิตให้เป็นกษัตริย์วันหนึ่งอาเธอร์บอดาบเอ็กคาลิเบอร์ปักอยู่ในหินที่กลางหมู่บ้านหลายคนพยายามดึงดาบออกแต่ไม่สำเร็จแต่เมื่ออาเธอร์ลองดึงดาบนั้นก็ออกมาอย่างง่ายดายกลายเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาคือราชาผู้ถูกเลือกเรื่องราวนี้แสดงถึงการค้นพบตนเองและการเริ่มต้นของอาเธอร์ในฐานะผู้นำการสร้างอัศวินโต๊ะกลม เมื่ออาเธอร์กลายเป็นกษัตริย์เขาต้องเผชิญกับความท้าทายและศัตรูมากมายเมอร์ลินเสนอแนะ ให้อาเธอร์สร้างกลุ่มอัศวินผู้ซื่อสัตย์เพื่อช่วยเขาปกป้องอาณาจักรอาเธอร์จึงก่อตั้งโต๊ะกลมซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียมอัศวินแต่ละคนมีความสามารถและคุณธรรมที่โดดเด่น เช่นเซอร์แลนสล็อตผู้กล้าหาญเซอร์กาวานผู้มีจริยธรรมและเซอร์เปอร์ซิวานผู้บริสุทธิ์เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นหนึ่งเดียวกันและการทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุเป้าหมาย การแสวงหาจอกศักดิ์สิทธิ์ เมื่ออาณาจักรของอาเธอร์เจริญรุ่งเรืองอัศวินของเขาต้องเผชิญกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือการแสวงหาจอกศักดิ์สิทธิ์ Holy Grail ซึ่งเชื่อกันว่ามีพลังในการให้ชีวิตนิรันดร์อัศวินแต่ละคนออกเดินทางตามหาจอกในทิศทางที่แตกต่างกันแต่มีเพียงบางคนที่กลับมาพร้อมกับความมอสำเร็จแต่การแสวงหานี้ทำให้เกิดการเสียสละและสูญเสียครั้งใหญ่ซึ่งส่งผลให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในอาณาจักรและความสัมพันธ์ระหว่างอาเธอร์และอัศวินเรื่องนี้แสดงถึงความมุ่งมั่นและการเสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง